วันนี้แกไม่รอดแน่
อะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
ที่รักครับผมซื้อผลไม้มาฝากคุณด้วยนะครับ บิว คุณดูสิ น่ากินมากเลยนะบิว เอ๊ะ น้ำอะไรอ่ะ เฮ้ยบิวนี่ คุณจะคลอดแล้วใช่ไหม
อะไรนะคะ
นี่คุณไม่รู้ตัวเหรอดูขาคุณสิ น้ำคร่ำคุณไหลแล้วเนี่ย ต้องเช็ดแน่ๆเลยอะ เวลาผู้หญิงจะคลอดจะมีน้ำคร่ำไหลออกมาแบบนี้ล่ะ
โอ๊ย ปวดท้องจังเลยค่ะสงสัยจะคลอดแล้วอะค่ะทำไงดีคะ
เอ้ย
โอ๊ย
ใจเย็นนะบิวเดี๋ยวรอผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเข้าไปเป็นแจรถก่อนโอเคนะ
โอ๊ย
รอแป๊บนะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ทำไมมันวุ่นวายแบบนี้วะ แล้วถ้าไอพาเราไปโรงพยาบาลเราจะเอาเด็กมาจากไหนอะ โอ๊ย ไม่ได้ละเราต้องโทรหาน้องแป๋ว โอ๊ย รับเร็วๆสิ ถ้าไอขอฉันแต่งงานตั้งแต่แรกอะฉันคงไม่ต้องโกหกเรื่องลูกแบบนี้หรอก โอ๊ย ฮัลโหลน้องแป๋วผัวฉันอะกำลังพาฉันไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลเรื่องที่เราคุยกันไว้อะแกทำให้ฉันวันนี้เลยได้ไหม เออขอบใจมากนะ โอ๊ยเรื่องเงินอะไม่เบี้ยวอยู่แล้วแค่นี้นะ นางคิม ไม่นะ
ฉันจะฟ้องพี่ไอซ์ว่าแกโกหกเขาแกท้อง
งั้นเหรอ <laughs> ลูกติดแม่เลี้ยงอย่างแกเนี่ยพูดไปใครเขาจะเชื่อหลักฐานก็ไม่มี เรามาดูกันว่าระหว่างน้องนอกไส้อย่างแก กับฉันที่สถานะเมียที่กำลังคลอดลูกให้ไอซ์เนี่ย ใครมันจะแน่กว่ากัน คราวเนี่ยแกได้ออกไปจากบ้านไอซ์แน่ ออกไปสิออกไปฉันบอกให้ออกไปไงออกไป เฮ้ย ออกไปสิ ไป โอ๊ย โอ๊ย
ผมมาแล้วครับ อดทนหน่อยนะเดี๋ยวผมจะรีบพาคุณไปโรงพยาบาลเอง
โอ๊
ไป
ย
แล้วค่อยๆเดินครับค่อย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยจะพอแล้วค่ะไม่ไหวแล้วโอ๊ย
เดี๋ยวดิฉันรับช่วงต่อเองค่ะ
ครับ
โอ๊ย
โอ้ย
อุ๊ย อุ๊ย ว่าไงหาได้ไหม
ได้สิ
ไหนอะ ผู้หญิงคนนี้ใช่ปะ
ใช่
ถ้างั้นเนี่ยแกก็รีบทำคลอดให้มันแล้วก็เอาลูกของมันมาให้ฉันสิ
อะไรนะ พวกแกทำอะไรอ่ะ
ฉันจะให้เงินแก100,000แลกกับลูกของแก
ไม่นะ อย่านะ
หุบปาก อย่าลืมนะ ถ้างานนี้แกทำสำเร็จเนี่ย ฉันจะจัดค่าตอบแทนให้แกอย่างงามเลย
มา
แกจะทำอะไรอ่ะ
ก็อย่าเร่งคลอดไง
ไม่นะ อย่าเข้ามานะ
ยืนมืออยู่ทำไมล่ะจับตัวมันไว้สิ
ไม่ อย่าทำฉันนะ
หาผ้ามาปิดปากมันสิ
จับไว้ฉันเอง
ฉีดยามาเลย นั่นแหละมันต้องแบบนี้สิ <laughs> ดีมาก
พี่ไอซ์
อะไรอีกเนี่ยน้องคิมน้องจะมาบอกพี่ว่าเมียพี่ไม่ได้ท้องใช่ไหมพอเถอะคิม น้องก็เห็นแล้วนี่ว่าตอนเนี้ยเมียพี่อยู่ในห้องคลอดแล้วเขากำลังจะ
พี่ไอดูนี่ก่อนแล้วค่อยด่าหนู
อะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย บิวไม่ท้องจริงๆเหรอ
ก็ใช่นะสิ พี่บิวเขาหลอกพี่ว่าท้อง เพราะว่าเขาอยากให้พี่ขอเขาแต่งงาน แต่ความจริงแล้วอ่ะเขาไม่ได้รักพี่เลย ที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาอยากได้สมบัติของพี่ แล้วทีนี้พอหนูรู้ทันนะเขาก็เลยมายุให้พี่ไล่หนูออกจากบ้านเนี่ย
น้อย บิว คุณทำแบบนี้ได้ไง คุณเอาเด็กที่ไหนเป็นลูกของผมเนี่ย
ช่วยด้วยค่ะพวกมันจะขโมยลูกของฉัน
คุณทำแบบนี้ได้ไงบิว คุณหลอกผมยังไม่พอ ยังคิดจะขโมยลูกคนอื่นอีกเหรอ
ไอ้ฟังฉันอธิบายก่อนนะ ที่ฉันต้องทำแบบเนี้ย ก็เพราะว่าคุณนั่นแหละ เราสองคนคบกันมาตั้งนานแต่คุณไม่ขอฉันแต่งงานสักทีอ่ะ
คุณก็เลยโกหกผมว่าท้องอย่างนั้นเหรอ คุณคิดว่าการเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการโกหกมันจะไปด้วยการรอดเหรอบิว บิว ผมว่า เราเลิกกันเถอะ
ไม่นะ ฉันไม่เลิกอะไอ้เรารักกันไม่ใช่หรอ ไอ้ให้อภัยฉันนะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกนะไอ้นะ
พอเถอะบิว ที่ผ่านมา ผมคงตาบอดเองแหละ คิดว่าคุณเป็นคนดี แต่วันนี้ ผมเห็นแล้วว่าผู้หญิงอย่างคุณ ทำทุกอย่างได้ เพื่อเอาชนะ แม้กระทั่งเรื่องผิดกฎหมาย
เอาเด็กมานี่ คุณจะเอาเรื่องพวกเขาไหม ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ รีบโทรเรียกตำรวจเลยค่ะ
ไม่นะอย่าแจ้งตำรวจนะฉันก็ไม่เอาลูกแกมาแล้วนี่มา
บิวหยุด คุณกับพวกของคุณเนี่ย ต้องโดนจับ ข้อหาสมคบกันขโมยลูกคนอื่น อ้าวแล้วก็ การที่ขโมยเด็กแรกเกิดในโรงพยาบาล ติดคุก15 ปี รู้ไว้ซะด้วยนะบิว พวกคุณก็เหมือนกัน สมคบคิดกันทำผิดเพราะว่าเห็นแก่เงินแบบเนี้ย ต้องโดนไล่ออก แล้วก็ย้ายไปอยู่ในคุกด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ
คุณคะ คุณคะ ช่วยทำบุญทำทานให้คนพิการด้วยเถอะค่ะ
นี่อย่ามาโดนตัวฉันนะต้องขอทานสกปรก
คุณคะทำบุญทำทานให้ฉันก็ได้ค่ะสัก10-20 บาทนะคะได้ไหมคะ
หน้าด้านเรื่องอะไรฉันจะต้องให้เงินแกด้วยอยากได้เงินเนี่ยก็ไปทำงานสิทุเรศ
ปอไปปอไป ปอไป คนนี้แหละเร็วเข้าเร็ว สุดยอดคราวนี้พวกแกเสร็จฉันแน่
พี่มดค่ะ
อืม ว่าไงจ๊ะ เข้าบ้าน
ไอ้แก่ตัณหากลับ อยากจะกินหญ้าอ่อนงั้นเหรอ ได้ ฉันจะทำให้แกสองคนเนี่ยได้รับบทเรียนอย่างสาสมเลยคอยดู
วิวมาที่นี่เนี่ย มีใครเห็นหรือเปล่าจ๊ะ
อืม ผู้จัดการหมายถึงเมียแก่ของผู้จัดการน่ะเหรอคะ
ถูกต้อง <laughs> มันเดียวแหละตัวปัญหาถ้ามาจับได้อะเราสองคนไม่รอดแน่นะ
อืม ผู้จัดการสบายใจได้เลยค่ะระหว่างทางที่หนูมาเนี่ยไม่มีใครเห็นแน่นอน
อืมเก่งมากอย่างเงี้ยต้องให้รางวัลซะแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้ดิเข้าทางประตูไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้าทางประตูเนี่ยพวกมันได้ยินเสียงแน่ เราต้องหาทางเก็บภาพให้ได้โดยที่พวกมันเนี่ยไม่รู้ตัว โชคดีนะเนี่ยที่ฉันพกไอ้นี่มาด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ย ว่าแต่เข้าทางประตูไม่ได้เข้าทางไหนดีวะ เอาวะ เฮ้ย บันได เฮ้ยบันได เฮ้ย นี่ฉันต้องปีนขึ้นไปจริงๆเหรอวะเนี่ย เอาวะเพื่อหลักฐาน ปีนก็ปีนวะ โอ๊ยอะไรวะเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยต้องมาลำบากแบบนี้เลย เพราะพวกแกสองคนแท้ๆเลย ฉันไม่ปล่อยให้พวกแกสองคนเนี่ยเสพสุขกันหรอก
อะไรกับบิว งอนอะไรอีกอะ
ก็ไหนผู้จัดการบอกว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้หนูไง นี่ก็ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วอะเนื้อตัวหนูช้ำไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยผู้จัดการก็ยังไม่เพิ่มเงินให้หนูเลย
โถเอ้ย นึกว่าเรื่องอะไร ขี้เกียจนับ
ฉันต้องเก็บหลักฐานให้ได้มากที่สุด เพื่อฟ้องหย่าแก คอยดูนะ ฉันจะฟ้องพวกแกสองคนเนี่ยให้หมดตัวเลย ทั้งผัวฉันแล้วก็ทั้งชู้ อยากรู้นักถ้าพวกมันสองคนไม่มีเงินแล้วเนี่ย มันยังจะรักกันอยู่ไหม
บิว ต่อไปเนี้ย ไม่ต้องไปทำงานแล้วนะ ลาออกมาอยู่กับพี่เถอะ
ไม่ทำงาน เราจะมีเงินได้ยังไงล่ะคะ
มีสิ พี่ได้บิวแล้วอะ พี่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูบิวสิ เดี๋ยวพี่จะพาบิวไปซื้อคอนโด ซื้อรถ บิวจะได้อยู่สบายๆไม่ต้องมานั่งทำงานหลังขดหลังแข็งอยู่ไงดีไหมจ๊ะ
แล้วแบบเนี้ยเมียผู้จัดการจะไม่ว่าเหรอคะ
โอ้ยนั่นแก่นั่นเหรอโอ้ แค่พี่แกล้งเอาใจป้อนคำหวานมันนิดนิดหน่อยๆอ่ะ มันก็หลงเชื่อพี่แล้ว
แบบเนี้ยเรียกว่าเอาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
งั้น ถ้าเราเสร็จธุระจากตรงนี้แล้วอ่ะ ผู้จัดการพาหนูไปซื้อคอนโดเลยนะคะ
ดี ได้เลย เราไปซื้อคอนโดกันเอาแบบที่ ติดแม่น้ำเจ้าพระยามีระเบียงยื่นออกไปนะแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาอ่างจากุชชี่ไปวางตรงนั้น เราจะได้ นั่งในอ่างจากุชชี่ไปแล้วก็ดูวิวไป ดื่มไวน์ไป คิดแล้วมีความสุขเนาะ
ดีจังเลยค่ะ งั้นหนูขออ่างแบบใหญ่ๆเลยนะคะผู้จัดการ
ได้เลยจ้ะบิวอยากได้แบบไหนอ่ะ พี่จัดให้
ผู้จัดการนี่ใจดีจังเลยค่ะ
บิวก็นั่นแล้วก็จ้ะ ไงจ๊ะบิวอาบน้ำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ หอมไหมคะ
ไหนมาลองหอมหน่อยสิ โอ้ย
ผัวเลว
เฮ้ย แอน มาได้ไงอะ
มาได้ไงแกไม่ต้องรู้หรอก ไง หน้าตาก็ดีนี่ ไม่มีปัญญาหาผัวเองเหรอถึงได้มายุ่งกับผัวคนอื่นเขาอะ
แอนค่อยๆพูดดีๆ
หุบปากเลย คนที่นอกใจเมียอย่างแกเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนฉัน แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะฉันรู้มาตั้งนานแล้วว่าแกนอกใจฉันแต่ที่ฉันไม่พูดเนี่ยที่ฉันเงียบไม่ได้แปลว่าฉันโง่แต่ฉันกำลังพยายามเก็บรวบรวมหลักฐานอยู่ แล้ววันนี้ฉันก็ทำสำเร็จ
แล้วแบบเนี้ยเมียผู้จัดการจะไม่ว่าหรอคะ
โอ้ยมันแก่แล้วเหรอ โอ้แค่พี่แกล้งเอาใจป้อนคำหวานนิดๆหน่อยๆอ่ะ เชื่อพี่แล้ว เดี๋ยวพี่จะพาบิวไปซื้อคอนโด ซื้อรถ บิวได้อยู่สบายๆไม่ต้องมานั่งทำงานหนัก จ้ะ
ในที่สุดเนี่ยฉันก็มีหลักฐานฟ้องพวกแกแล้ว คอยดูนะ ฉันจะฟ้องไอ้ผัวมากๆกับนางผู้หญิงสิ้นคิดแล้วฉันจะเรียกเงินจากพวกแกสองคนเนี่ยให้หมดตัวเลย
แก เอาโทรศัพท์มานี่ เอามานี่
ไม่ให้
ปล่อยบอกให้ปล่อย
เอาสิอะไรอะไรแกโดนข้อหาทำร้ายร่างกายอีกกระทงแน่ คุณคะ ฉันโดนผู้จัดการบังคับค่ะฉันไม่ได้เต็มใจเลยนะคะ
น้องบิว
นี่ กระโปรงเธอเนี่ยมันเปื้อนสีชมพูแถมมือของผัวฉันเนี่ยมันก็เปื้อนสีชมพูเหมือนกันแสดงว่ามือผัวฉันเนี่ยเอาไปจับที่กระโปรงของแกไงแถมแกยังเดินเข้าบ้านมาอย่างหน้าตาเฉยฉันไม่เห็นจะมีใครฉุดกระชากลากถูแกเลย
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าตอแหลค่ะคุณแอน แก
ฉันไม่มีทางยกโทษให้พวกแกสองคน เมียหลวงอย่างฉันไม่ใช่ผู้แพ้แล้วก็ไม่ใช่คนโง่แล้วก็ไม่ใช่คนที่จะมาโดนหัวเราะเยาะทีหลัง <laughs> สิ่งที่พวกแกทำเนี่ย พวกแกจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พวกแกทำ ไปปอไปเราเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปให้ทนายดีกว่าแล้วก็เอากระโปรงของมันไปด้วย
รับทราบค่ะ ผู้จัดการคะ เราจะทำยังไงกันดีอะคะ
นี่ ยังจะมีหน้าพูดอีกเหรอ ฮะ เมื่อกี้แกคิดเอาตัวรอดคนเดียวเลยนะน้องบิว แหม หาฉันบังคับข่มขู่ นี่ ถ้าเป็น innocent ไร้เดียงสา นึกว่าฉันไม่รู้เหรอว่าแกผ่านศึกผู้ชายมาอีกคนแล้ว
นี่อย่ามาว่าฉันนะ ฉันยอมมีแบบแกเนี่ยก็บุญแค่ไหนแล้วโอ้ย แก่ก็แก่ หล่อก็ไม่หล่อ แก่พ่อฉันอีกมั้ย
เฮ้ย พูดขนาดนี้เลยเหรอวะ นี่แล้วถ้าฉันแก่แกมานอนกับฉันทำไม
ก็ถ้าแกไม่มีเงินแกคิดเหรอว่าแกได้เห็นขาอ่อนฉัน ไอ้แก่ ไอ้ลามก ไอ้ตันหาเก่า
บิว
ทำไม
พวกมันทะเลาะกันแล้วค่ะ
พวกมันสองคนน่ะ ไม่ได้รักกันหรอก ที่มันได้กันเนี่ยเพราะว่ากิเลสตัณหาล้วนๆพอเจอปัญหาเนี่ย ก็กัดกันเหมือนหมาไง สะใจเป็นบ้าเลย ไปกันเถอะ